สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงโค้ชอ๋องเซียนเต็งวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นเจนัวพบโบโลญญา คู่ที่ 2 จะเป็นโบฮีเมียนพบเซนต์แพทริก และคู่สุดท้ายจะเป็นคิโรนาพบกานาดา ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @ong98 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือคู่ระหว่างเจนัวพบโบโลญญา ก่อนอื่นเรามาดูลำดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เจนัวแข่ง 37 นัด ชนะ 11 เสมอ 13 แพ้ 13 อยู่อันดับที่ 11 ของตาราง ส่วนทางด้านโบโลญญาแข่ง 37 นัด ชนะ 18 เสมอ 14 แพ้ 5 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนโบโลญญาที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านเจนัวที่เป็นฝ่ายชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ใน 10 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 7 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเจนัวแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านโบโลญญาแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านเจนัวแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านโบโลญญาแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีม และแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเจนัวจะมาในแผน 3-5-2 ส่วนทางด้านโบโลญญาจะมาในแผน 4-1-4-1 จากสถิติผลการแข่งขัน 10 นัดหลังสุดนั้น เป็นทางฝั่งทีมเยือนโบโลญญาที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าโบโลญญาจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านเจนัวมีผู้เล่นบาดเจ็บ 2 คน ส่วนทางด้านโบโลญญามีผู้เล่นบาดเจ็บ 2 คน ผลสกอร์ที่คาดโบโลญญาบุกไปเอาชนะ 0-2 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างโบฮีเมียนพบเซนต์แพทริก ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า โบฮีเมียนแข่ง 16 นัด ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทางด้านเซนต์แพทริกแข่ง 18 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 9 อยู่อันดับที่ 7 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านโบฮีเมียนที่ได้เปรียบที่ต้องเล่นในบ้าน จะอาศัยเสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านโบฮีเมียนที่เป็นฝ่ายชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 ใน 10 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 5 ต่ำ 4 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากโบฮีเมียนแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านเซนต์แพทริกแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านโบฮีเมียนแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 5 ส่วนทางด้านเซนต์แพทริกแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 ผลสกอร์ที่คาดโบฮีเมียนเปิดบ้านเอาชนะ 2-1 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างคิโรนาพบกานาดา ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า คิโรนาแข่ง 37 นัด ชนะ 24 เสมอ 6 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านกานาดาแข่ง 37 นัด ชนะ 4 เสมอ 9 แพ้ 24 อยู่อันดับที่ 19 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านคิโรนาที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีเกมรับที่แน่นกว่า จะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านคิโรนาที่เป็นฝ่ายชนะ 2 แพ้ 1 ใน 3 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากคิโรนาแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านกานาดาแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง 4 นัด ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านคิโรนาแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านกานาดาแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 5 ต่ำ 1 และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคิโรนาจะมาในแผน 4-5-1 ส่วนทางด้านกานาดาจะมาในแผน 4-4-2 จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านคิโรนาที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าคิโรนาจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านคิโรนามีผู้เล่นบาดเจ็บ 8 คน ส่วนทางด้านกานาดามีผู้เล่นบาดเจ็บ 3 คน ผลสกอร์ที่คาดคิโรนาเปิดบ้านเอาชนะ 3-0 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ช add ไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย